สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมครัวคุณต้อย วันนี้จะมาทำกระดูกหมูผัดเผ็ดอร่อย
ค่ะ
กับยำยำนิโก ก่อนที่เราต้องสับนิโกให้เป็นชิ้น นิโกให้เป็นชิ้น
นี่ครัว นี่ห้องครัวหรือห้องเชือด
แล้วเราก็เอากระดูกนะครับมาจมน้ำ กระดูกพ่อมีเลือดแหละชัด ดีจ้า วันนี้ไม่อยู่ในเกมนะ Minecraft มีเกม Garry's Mod ด่านแบบ puzzle puzzle
ดีนะ
Puzzle puzzle แล้วแล้วไอ้คอมอะ
เออ puzzle เนี่ย
นี่ไง
ไปมึงอะไปเลยมึงอะไปเลยไอ้ตัวดี
ไปเลยไปเลยคอม
ไปไป
มึงอะไปเลย
ไปเลย
ไปเลย
มึงเดินไปคอปปี้
ทำไมกูหมุนหมุนตัวหาไม่เจอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
นั่นนี่
อะไรวะ นั่นนี่
อะไร
ไอ้เหี้ยกูเห็นแต่ลูกกระต่ายของไอ้อะไรวะ <laughs> ลูกกระต่ายคนนี่หว่า <laughs> ไอ้เหี้ยตกใจ
ไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยตามมาตามมาตามมา
เสียงวะ
เดินไปเดินตรงเดินตรง
ได้ยินเสียงอะไรปะ
เอ้ยตามที่อะไรมองไม่เห็นอะไรเลย
ได้ยินเสียงอะไรปะ
ตบ
โอเคเห็นเห็นแล้วเห็นอะไรแสงแสงอะเห็นแสงไม่รู้อะ
เห็นเห็นจะตายผลไอ้เหี้ย เอาไปฉายให้กูเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวละครพวกมึงแม่งน่ากลัวเกิน
เฮ้ย
กูกูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นกูมองไม่เห็น
ใครทำเหี้ยอะไรวะ
เป็นจะตายเหี้ยหมดเลยสัส
อะไรทั้งนั้นอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยอุ้ย
อ๋อจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์
เหี้ยจิ๊กซอว์ไอ้สัตว์ เหี้ย แบบดีแบบดี
Do you want to fuck me?
โอ้โห
โอ้กูมุมกูมุมกูอยู่มุมเลี้ยว
ใครตายก็ตายไปกูต้องรอด
ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ
จิ๊กซอว์วะ
ไปไหนต่อ
ต้อง
เฮ้ยมันพูด
เอ้ย
ฮัลโหล
ว่าอะไรอะ
You don't know me
เดี๋ยวนะกูเพิ่มเสียงกัน
มันได้ยิน
เออกูกูรู้มึงเป็นใครควายกูดูมาตั้งหลายภาค
แต่
โง่
เฮ้ยจิ๊กซอว์วะไอ้ไอ้พ้นมึงไม่บอกกูเป็นจิ๊กซอว์กูกลัวเนี่ย
บอกว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
บอกบอกเขาว่าผมไม่มีความผิดครับผมไม่เคยทำความผิดไม่ผม
Do you want to play game?
มึงดูมึงดูไอ้เหี้ยพลนะดูมองกำแพงอย่างเหี้ยเลย
สารภาพ
มึงไปเปลี่ยนตัวมึงไปเปลี่ยนตัวตัวขาวกลับมาเชื่อกูแบบมึงเปลี่ยนตัวดำๆกูมองไม่เห็นเลยไอ้สัส
กูฆ่าตัวตายไม่ได้อะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โอ้ปริศนา
เฮ้ยคอม
เหี้ยอะไรเนี่ยเลขเฮ้ยชิบหายแล้ว
โอ้โห คอมเขียน คอมเขียน
ชิบหายแล้วเลขด้วย
หกสิบสี่
เฮ้ย คนคนถือร่ม
สี่ ลบ
มันมันให้เวลากูกี่วิน่ะ
สิบวิอ่ะ
สิบสิบวิเหรอ
มีเวลาด้วยเหรอ
สิบสิบนาที
ไม่รู้อะแต่ว่าเราสามารถตายได้อะ
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
แก้สมการดิ
สิบวิ ใช่ป่ะหรือสิบนาที
สมการ
เฮ้ยถ้าถ้ากดปุ่มแล้วน่าจะนับเวลาถอยหลัง
ชัวร์
อย่ากดอย่าอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่ง
โอ้สมการ
เฮ้ยมึงดูด้านหลังดิ
แปดแปดสี่แปด
อยู่ในกาไว้ นั่นคือสิ่งที่พี่ได้เห็น
อีกหนึ่งนาทีเตรียมตัวเคารพธงชาติ
เฮ้ย
เฮ้ย
กูว่ามันมันทำหลอกเรา
อุ้ย
ปิดกรงมันปิดกรง
รู้ไหม
เย
แล้ว
โอ้โอ
ซาโยสึซึเมโต โอ้โห
โอ้
โอ้โอ
โอ
แล้ว
้
โอ้
Do you want to play a game?
เพลงอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยทางแยกสัตว์
โอ้โห
โอ้โหแล้วโคตรระทึก
โอ้โห
ทาง
แล้วมัน
ด้าน
แยกเหรอ
มีเพลงมันมีเพลงในหนังด้วยอ่ะมันมีเพลงในหนังด้วยอ่ะ
ล่างด้านล่างเป็นน้ำกรดด้วย
เพลงนี้สัตว์
ไม่
ไม่กูต้องไปตาย กูต้องกลับไปบอกแม่ว่ากูลืม
ไม่ ไม่โดดแม่งเลย
อ้า
เอือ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 
เอือเอือ
เอือเอือ
เอือตายแบบทรมาน
เอือเกมใหม่
Game over
อืมเชลคิดหน่อยเด็ก
มันต้องไปทีละ step อะ มึงดูเดี๋ย
ก็ C แล้วก็ X
เดี๋ยวนะ Y มันต้องหา E ก่อนเนี่ย
ใช่
คอมจะหา Y ต้องหา E ก่อน
ก่อนหา ก็ก่อนหาก็ก่อนก็ก่อนหา E มันก็ต้องหา X กับ C ก่อน
แล้ว C ได้ปะ
C ได้
C ได้เท่าไหร่
ก็ตอนแรกได้เท่าไหร่วะลืมละ
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเออ
ลบ square root ติดลบเหรอวะ
ติดลบได้
ซอยอยู่ไหนวะซัดหน้ามึงที
สี่หกสิบ เชื่อกู
แปดห้าสี่เจ็ดอ่ะ
แปดห้าสี่เจ็ด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเจอกระเป๋าแล้วเหรอ
ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำคิดเองโอ้โห
เฮ้ย ไปดิคนได้ไปดิ
ไปดิ ไปดิไปดิ
ไปดิ ไปดิ
ไปดิเฮียมันก่อนมึงจะตายอ่ะไปดิ
เจ็ด อ่า
โอ้ไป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 
โอ้ทางยาว
โอ้ย
มึงไปเจอโค้ดมาจากไหนวะ
โอ้คำนวณเองน้องๆ
มีแปดมี
ตาม
เนี่ย
ห้ามีเจ็ด
ไปตามไป
มีช่องแอร์
เฮีย
กระโดดกระโดดเข้า
ผมกระโดด
โอ้เห็นตาแดงๆละกูเห็นตาแดงๆ
โอ้โห ปุ่มแดงๆจะไว้ใจเด็ก
เฮ้ยมึงมาไปไหน
ตรงนี้เหมือนมีประตูเลยอะ
ใช่ต้องไปกดปุ่ม
กลุ่มแดงๆเป็นไง
แล้วเร็วเข้ามาให้ครบเผื่อมันเป็นกับดัก
อ๋อ
What the fuck เชี่ย
เฮ้ย อ้าว เฮีย
อะไรเนี่ย
อะไรอะ
อะไร Find the button
Why the button
หึ
ฮะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
นี่ไง กดแล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
มันเป็น button ล่องหน
หรอหรอ
เออเนี่ย
เนี่ยเจอละ
เจอปุ่มอะ มันไม่ได้ล่องหนเว้ยมันกลมกลืนกับ
เฮ้ย
อ๋อ
แมป
เฮ้ย
นี่ไง
มากเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แก๊สพิษไอ้เหี้ยจอบ
อันคือกดผิดจะเป็นงี้เหรอ
โอ้ย
ใช่
อ๋อไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่กดผิด
เหี้ย
มันอ่าให้เราหาแล้วเลื่อนเราลดเรื่อย
เนี่ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วเนี่ย ตรงกำแพงเนี่ยอันนึง
ต้องหาอีกสองมันไม่มีกี่อันนะ
มีอันวะ
ชิบหายแล้ว
ๆโอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้มันบังหมดเลยว่ะ
กดปุ่ม
หาปุ่มหาปุ่ม
เจอเบอร์ไหม มันต้องกดปุ่มไม่ถูกว่ะ
กำแพงนั้นก็เปิดไปแล้ว มันให้เราก้มมันให้เราก้มอ๋อนี่ไงนี่ไง
ตรงนี้อีกอันนึง
เจออีกหนึ่งละ
กูกดแล้วกูกดแล้วอันอันล่างกดแล้ว มันต้องกดให้ถูก
ชิบหายละมาตายด้วยหมอกแล้วทีนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะนี่อย่าเพิ่งกด
อ่ะกดให้คน อ่า อ่า
เอ้ย ผิด
อ๋อปุ่มเนี่ยนะ
เมื่อกี้มึง
หมอไว้นั่งนั่งยองแล้วจะไม่โดนพิษ
ต้องกดอันนี้ก่อน
โดนช้าลง
ล่าง
อ๋อนี่ไงตรงนี้อีกอัน
บน
นะเออ
นี่เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องหาปุ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องทีละอัน
มันต้องอ่ะกดอันนี้ก่อน
เฮ้ย
เออ
ทีละคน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 
เอ้ยอย่าเพิ่งกดดิ
ไม่มึงนี่อันนี้ก่อน
ให้เอิร์ธกดดิให้เอิร์ธคนเดียวพอ
นี่ นี่
แล้วก็นี่
ตรงไหนนี่ตรงไหนอีก
นี่นี่นี่ตรงกูตรงกูเดี๋ยวตรงกูตรงกู
กดดิ กดดิกดดิกดเลยกดเลย
โอเคถูก
จดละ
อีกอันหนึ่งอ่ะ
อีกอันหนึ่งเหรอ
ตรงแถวนี้กดหมดแล้ว
อยู่ข้างบนนะ
โอ้โห
ตรงนี้ปะวะ ไม่มีวะมันน่าชี้กำแพงหาดู
อ่ะ
ดูพื้นด้วยทุกคน
บนเพดานไม่มีใครดูเลยนะ
เพดานดูดิ โอ้โหตาย
เพลงแม่งกันเล้า
เพลงก็
โอ้ยเย็ดแม่
เพลงก็เรา เราเราลึกเอ้ย
อ้าว
โอ้
อ้าว
อ้าว
อ้าวมึงกดแหละ
ชิบหายละ
เจอแล้วเจอแล้วกูรู้แล้วถ้าพาไม่ผ่านไปกู
โอเค ไง ออกออกมาออกมา
ออกไงอ่ะ
ตรงไหนวะเอิร์ธอยู่ตรงไหนเอิร์ธมึงเจอตรงไหนวะ
บนเพดานบนเพดานบนเพดาน
มีโดดลงตรงนี้กับเดินไปทางนู้นมึงจะไปทางไหนวะ
นี่อย่าเอ้ยมึงเคยดูภาคล่าสุดป่ะ ถ้าเราไปผิดทางเราจะโดนเจ็บขานะเว้ย
เออว่ะ
งั้นกูลงทางนี้แล้วกัน
อันนี้อ่ะ
เอ๊ะตามเพื่อนมาเราตามเพื่อนมา
มาลง
เออไปดิ
ทางอัน ทางที่อันตรายที่สุดก็คือทางที่
อ้าวทางตันยิบหายละ
ไม่ตานเป็นช่องแอร์
อ้าว เฮ้ยมันมืดอ่ะ
เออเดินเดินไปเดินไป
เออ
ไม่รู้ว่ากู
เดินไปทางไหนอะ
เห็นชื่อมึงกูว่าอ้าว
เฮ้ย
ชิบหายแล้วปั๊บ
เอ๊ะ
มืด
วาบ
เฮ้ยกูเดินตามพวกมึงมาอยู่กูอยู่กับพวกมึงอ่ะคือสิ่ง
มืด
เอ้ยอยู่ไหนอะนะเพื่อน
เอ็กมองไม่เห็น
โอ้โอ้โ
เออ
เอ็กโอเลย
ห อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะสองกับ
มีอะไรเนี่ย
สิบนาทีเหมือนเดิม
อันดับแรก
สองวน
โอเคได้
อะไรวะเนี่ย
อ่ะตัวที่หนึ่งอ่ะกูดูเลขหนึ่งเอง
เจ็ดแม่
กูดูเลขเลขสุดท้ายเลขสี่กูดูเลขสี่
อันนี้คืออะไรวะ
บ้า
ก็ตัวที่สี่ก่อน ก็สองก่อนก็คือสี่เหลี่ยมใช่ไหม
สอง สองเก้า
แล้วมึงอย่าบังดิ
สองเก้า
มันจะบังมัน
สองเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง สองเก้าหนึ่ง
กูไม่เข้าใจว่าเรื่องนี้เขาให้พวกมึงแก้ปัญหาไปแล้วกัน
กูน่าจะได้นะ สองเก้าหนึ่งหก
โอ้โห
อ่ะ สองเก้าหนึ่งหก
โอ้ยคิดแม่มันคือให้เล่น เอ็ก โอ ไอ้เหี้ย
เหรอ
ถ้ามึงต่อ เอ็ก โอ ถูกอ่ะมันจะเป็นตัวเลขเลยมันจะขึ้นเป็นตัวเลขหน้ามึงเลยเว้ย
เอ้าแล้วไอ้ตัวนั้นไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่ก็คือแบบว่าเรียงใช่ไหมอันแรกคืออันแรกอันแรกคืออะไร
เกี่ยวมันเกี่ยว
อ๋อ
นะอันแรกคือสี่คือ
อ๋อ
คืออะไรใช่ไหม
สี่
แล้วคือมึงก็ตอบ
เออ
อ๋อต้องให้ต่อโอ้โหไอ้เหี้ย
ถ้ามึงถ้ามึงตอบผิดมันก็มันมันจะเป็นตัวเลขเลยเว้ย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
คิดโง่
นี้ให้ออกเหรอ
เหี้ยกบาล
ไป เราต้องเล่นตามตามเกมของซอ
หนึ่ง ไปดิ
มีปุ่มให้กดว่ะ
อะไรวะ
เฮ้ย
นี่ไงด่านสี่ปะ
สุดท้ายละมั้ง
ตาใครวะเนี่ยตายเหี้ยคนนี่วะ
สุดท้าย ตายอีบีตาใครวะเนี่ย
ตากู
เออเราขึ้นกีฬาเฉย
อันนี้ตาใครเนี่ยอยู่ข้างบนอ่ะหลอดไฟอ่ะ
โอ้โหทำไมมันเหี้ยจริงวะ
โอ้ยเชี่ยนี่อะไรเนี่ย
เหี้ย
โอ้อะไรวะเนี่ย
Infinity เท่ากับ N Z เท่ากับ E นี่อะไรอ่ะ
เอกเท่ากับแปด
นาฬิกาคุยอะไรวะเนี่ย
วายเท่ากับเหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย มันให้กูทำอะไรเนี่ย
infinity ไอ้สัส
โอ้โหแล้วมึงดูข้างบน
มันให้เราทำอะไรวะ
โดนทับแน่มึง
ใช่ โดนทับแน่นอน
ไม่มีเวลาบอกด้วย
เออมันคืออะไรวะ
ยิ่งกดผิดมันยิ่งลง
โอ้โห
โอ้โหกูกดไปแล้ว
ใช่ไหมยิ่งกดผิดยิ่งลงเหรอ
ลงเร็วมากลงเร็วมาก
หรือกดแล้วลงเลย
กดแล้วลงเลย
อ้าวอ๋อยิ่งกดผิดยิ่งลง
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยมันค้าง
อ๋อมันเบรกอยู่มันเบรกอยู่มันเบรกอยู่เบรกอยู่
ยิ่งกดผิดยิ่งลง
เวิร์กเยอะ
ชิบหาย
คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน
มันคือเหี้ยอะไร
ขึ้นบันไดอ่ะ
ข้ามบันไดคือเหี้ยอะไรมันคือเหี้ยอะไรกูถามมาเลย
สี่เดี๋ยวนะ
เอาจริงดิวะ
กูว่าไอเนี้ย
สี่ส่วนแปดเหรอ
กูว่านะไอเนี้ยคือมุมนี้เว้ยแล้วมึงก็ต้องมาดูเทียบกับอันนี้แล้วก็ไปเทียบกับตรงนู้นแล้วก็ดูฝั่งนู้น
สี่ x ซ้ายสุด x คือซ้ายสุด
ไอคนคิดมึงคิดได้ไง
สี่
เวลาไม่จำกัดก็ดีอยู่
อย่าไปกดแล้วกัน
กดไปแล้วอ่ะหนึ่งทีอ่ะ
นะ
คือเหี้ยอะไรวะ
ประมาณกดได้อีกประมาณสองสองทีอีกสองทีก็
E
เบสโมเล่
อ๋ออ๋ออ๋อนี่อันนี้คือทิศอันนี้อันนี้อันนี้คือทิศด้วย
อ่ะฮะ
อันเนี้ย
อ๋อ
เหนือใต้
ออกตก อ่า
Z เท่ากับ E ใช่ป่ะ Earth ทางขวาก็เป็น
เหนือคือ infinity infinity คืออะไรวะ
นี่มัน ไม่ x x เท่ากับ x เท่ากับอะไรวะ
แซด
สี่ไปเลยนะ
อ๋อ
E
W
ต่อไป W W เท่ากับ
W ส่วน
เครื่องหมายจุ๊กกู้
เท่ากับ W W คือใต้เอ้ย N ไม่ใช่ South East
สอง
West Earth
เราผิดได้สองครั้ง
สาม
เออ
เฟิ
สาม
สาม
ร์สสาม
เอ้ยสี่
ต่อไป
เออถูก
สาม
เฮ้ย
ตัวตัวท้ายเป็น
งาม
ไม่ใช่ตัวท้าย
งาม ซ่อมซ่อม
อีกสองตัวสุดท้าย
ซ่อม
ซ่อม
ซ่อมอยู่
ซ่อมเท่ากับตัวแซด
Z Z เท่ากับ E
แซดเท่ากับ อ่ะ
เฮ้ย
โอเค
ว้าว
เฮ้ สี่สามหนึ่งแล้วก็อะไรนะสอง
เฮ้ย
ดับกูแล้วไอ้หนุ่ม
วะเออ
exit กลับไปต่อไปต่อ
หนึ่ง สามหนึ่งสองสี่สามหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ไม่ไปต่อมีประตู
ไหนอะทางไปอะอ้าว
ทางนี้เหรอ
ไม่ให้เราออก
exit มันจะไม่มันจะไม่ exit เลย
นี่ไง ทางนี้ไง
เราต้อง
คือมันจะให้มันจะให้เราออกเลยใช่ไหม
อ่ะ exit ก็ exit นะ แล้วออกไงอ่ะ
นี่ทางนี้ทางนี้
อ๋อ
โอ้
นั่นไง
ทำไมกูไม่เห็นมี
โอ้
อะไร
โอ้โห
ได้
ได้ ฮะ
คืออะไรวะ
Sacrifice yourself for the
เฮ้ยนี่อะไร
อ้าว
You trust me
จริงเหรอ
You trust me
อะไรวะ
บอกอะไรอ่ะ
You test me
ข้างล่างคืออะไรวะ You trust me เชื่อกูหรือเปล่า ว่าตาย
ไม่เชื่อ
Yourself from survival คือเหี้ยอะไรวะ
ทำไมมันเขียนว่าเดทอ่ะ
ได้
เชื่อ
ได้ก็ได้
คือให้ทำอะไรอะ
กูหรือเปล่า
ถ้าถ้าเราไม่เชื่อจะเป็นไงวะ
ไม่
ไม่รู้ทำไงไม่ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
ได้
อืมอืมอืม
อุ้ย
อะไรเปิด
เอาไง
เชื่อเปล่า
โอ้โห
เชื่อเปล่าว่าตรงนี้รอด เชื่อหรือเปล่า
ว่าทางไหนหลอดวะ ว่า เฮ้ย
เสียงเพลง นึก เอ้าชิบหาย
เชื่อเปล่ามึงเชื่อเปล่า
ถ้าถ้าเราไม่เชื่อจะเป็นไงวะทำไมกูไม่เข้าไปอ่ะ
ทำไมมันเข้าไม่ได้อะ
เอามันปิดประตูแล้วไง
ชิบหายแล้ว
เอ้ยมึงเชื่อเปล่าพวกมึงอะซอยอยู่ไหนวะซัดหน้ามึงที
มีติด
ว้ายกูรอด
โอ้โหไอคอมกำแพงมาแล้ว กำแพงมาแล้ว
พวกมึงไม่เชื่อซออ่ะ พวกมึงไม่ศรัทธา
ไม่ ไม่
ไม่กูไม่รู้มันต้องเข้าไง
ไร
ไม
พวกมึงไม่ศรัทธา
่
ไปกูก็ไป
ไม่
สักพักพวกกูตายเองนะเนี่ย
ผีว่าไป
พวกมึงรอด
เออวะเดี๋ยวไปไหนวะพี่
ไม่นะความพยายามของกูเล่นมาตั้งนาน่สัตว์
ไม
เฮ้ยตอนนี้มีมีกล้องอยู่ข้างในแล้วเหรอ
ไม่เพลงบิ้วเพลงมันบิ้ว เพลงมันจะบิ้วทำไมวะ
หยุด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 
หยุด จงหยุด
ไม่หยุดด้วยไม่หยุดด้วย
ไม่
โอ้โหจ้องหน้าพวกมึงเลยลาก่อน
ไม่นะ
เพื่อน
เพื่อนเพื่อน
เราฝ่าฟันกันอะ มันจบแล้วสินะ
ใช่มันจบแล้วเว้ยมองไม่เห็นอะไรเลยวะมืด
บีบแต่
เออ
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
อ้าวจบอ้าวพวกกูอ้าวคือจบ
ว้าวจบแล้ว
ว้าว Thank for play
ว้าว ว้าวกูไม่เชื่อซองกูแตก
กูรอดเว้ย
ไม่เว้ยเราชนะเราชนะเรารอด
โอเค
ว้าว
เราชนะเราชนะ
คน
เออจบแล้วจบแล้ว
คนสร้างโคตรโหดเลยครับ